ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีอะไร
คุณคะ วันนี้คุณจะมานอนเฝ้าฉันที่โรงพยาบาลไหมคะ
ผมไม่ว่าง ให้แม่คุณไปเฝ้าดิ
ค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันให้แม่มานอนเฝ้าก็ได้
เออ แค่ท้องเองนะ ไม่ใช่จะตายซะหน่อย แค่นี้นะ
อ้าว บังเอิญจังเลย คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมมาส่งภรรยาฝากครรภ์น่ะ แล้วคุณมาทำอะไร
อ๋อ พอดี ฉันคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ย
แล้วสามีคุณไม่มาเหรอ ซี นี่คุณดื่มมาอีกแล้วใช่ไหม คุณแต่งงานมีสามีแล้วนะซี ทำไมคุณออกไปข้างนอก ต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วย
นี่ คุณจะมายุ่งอะไรกับฉันเยอะแยะฮะ แต่งนิดแต่งหน่อย อีกอย่าง ฉันก็ไม่แต่งให้คุณดูคนเดียวนี่
ซี ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงคุณนะ
พอเลย ที่คุณพูดอ่ะ คุณก็แค่เหงา อยากมีคนกินข้าวด้วย อีกอย่าง คุณน่ะ ก็คงจะกลัวว่าฉันจะไปเจอผู้ชายข้างนอก ที่ดีกว่าคุณ น่ารำคาญ
คุณกลับมาแล้วเหรอ รีบไปข้าวกันเถอะ
คุณ ฉันว่า เราหย่ากันเถอะ
นี่ของโปรดคุณไง คุณรีบทานนะเดี๋ยวมันจะเย็นเอา
นี่คุณ คุณรู้ไหม ว่าฉันเบื่อ ทุกเช้าอ่ะ ฉันต้องตื่นมาเจออะไรเดิมๆ คุณดูกับข้าวพวกนี้สิ ไม่เคยเปลี่ยน ให้ฉันกินแต่บะหมี่เนี่ย อีกอย่าง คุณน่ะ ก็กินเสียงดัง มีมารยาทบ้างไหมเนี่ย ถ้าให้ฉันต้องทนอยู่กับผู้ชายอย่างคุณน่ะ ฉันไม่เอาหรอกนะ
เออซีกระเป๋าใบนี้สวยดีนะ คงแพงมากเลยสินะ
ใช่ ชาติเนี้ย คุณก็คงไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันหรอก
คุณ ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้คุณแล้วนะ อยู่บนโต๊ะน่ะ
นี่คุณ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ นี่ฉันกำลังขอหย่าคุณอยู่นะ
คุณล้อผมเล่นใช่ไหม
ฉันไม่ได้ล้อคุณเล่น นี่คุณ ตอนนี้ฉันอยากได้ลิปสติกอะ คุณก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ฉัน แต่พอคุณมีเงินซื้อให้ฉันอะ ฉันก็ดันอยากได้โทรศัพท์มือถือ แต่พอคุณมีเงินซื้อมือถือให้ฉันอะ ฉันก็อยากได้กระเป๋า ต่อไปอะ ถ้าเกิดว่า คุณมีเงินซื้อกระเป๋าให้ฉัน แล้วฉันอะ ดันอยากได้บ้าน ได้รถ คุณจะทำยังไง
ซี นี่คุณหมายความว่ายังไง
ฉันก็หมายความว่า สิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่อ่ะ มันไม่มากพอ สำหรับค่าใช้จ่าย แล้วก็ความต้องการของฉัน
ซี เพราะวันๆคุณเอาแต่ให้ความสำคัญกับของนอกกายแบบนี้ไง ผมพยายามแค่ไหน ก็ให้คุณได้ไม่หมดหรอก สุดท้ายแล้วอ่ะ ผมก็กลายเป็นคนไม่เอาไหนในสายตาคุณอยู่ดี เพราะแบบนี้ใช่ไหม เวลาคุณกลับมา คุณเลยหงุดหงิดใส่ผม อารมณ์เสียใส่ผม ทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ
สี่ มันไม่มีใครถูกใครผิดทั้งนั้นแหละ ผมแค่อยากให้คุณจำไว้ว่า สิ่งที่ผมติดค้างคุณไว้อะ ผมคืนคุณหมดแล้วนะ แล้วถ้าวันหนึ่ง คุณสำนึกได้ คุณอย่าคิดที่จะกลับมาหาผม ไม่ต้องมาขอร้องอ้อนวอนผม เพราะถึงวันนั้นน่ะ ผมคงไม่ต้องการมันอีกแล้ว
คือ สามีฉันเข้างานยุ่งอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างอ่ะ ก็คงจะมา อ๋อ อากาศเย็นแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ นี่เสื้อฉันค่ะ คุณเอาไปใส่ก่อนนะ บ้านฉันอยู่ใกล้นี่เอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณเก็บไว้ใส่เถอะ
คุณรับไว้เถอะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ภรรยาผมอะ ยิ่งเป็นคนคิดมากอยู่ด้วย ถ้าคุณไม่รับไว้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณไม่รับน้ำใจ